สำหรับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดและผนังห้องข้างๆไม่กันเสียงนะครับ ฟังคลิปนี้ครับ ปัญหาผนังเสียงทะลุกันในคอนโด เป็นเพราะการก่อสร้างในประเทศไทยในปัจจุบันมักจะใช้คอนกรีตมวลเบานะครับในการทำผนังซึ่งมีประสิทธิภาพต่ำนะครับกันเสียงได้ไม่ดี เสียงจึงทะลุกันในระหว่างห้องนั่นเองนะครับ บริษัท ZEN ACOUSTIC เรานะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับมีผลงานมากกว่า 100 ห้องต่อปีนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำผนังกันเสียงประตูหน้าต่างกันเสียงนะครับ ในการทำผนังกันเสียงคอนโด วิธีการทำก็คือเราจะขึ้นโครงใส่ฉนวน ปิดด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดแล้วก็ปิดด้วยยิปซัมบอร์ดฉาบเรียบทาสีนะครับ เสร็จออกมาก็จะเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ผนังจะหนาขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของระดับเสียงที่ต่างกัน อย่างเช่นว่าเสียงพูดคุยเสียงทีวี เสียงเพลงเป็นต้นนะครับ การทำก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะเพิ่มไฟเบอร์ซีเมนต์จาก 1 ชั้นเป็น 2 ชั้น 3 ชั้นเป็นต้นนะครับ จะกันเสียงได้ดีขึ้น หรือบางเคสก็อาจจะใช้ฉนวนหนาขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะทำผนังกันเสียงคอนโดนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ